อาญาสวรรค์ หมวดที่สี่ สีหน้าตลอดจนแววตาของขวัญยิหวาพิทยายุทธเปลี่ยนไปทันทีที่เธอได้ยินคำรายงานของแม่แหวนแต่หญิงวัยกลางคนไม่ทันสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้นเพราะต่อมาเด็กสาวได้บังคับให้ทุกสิ่งอยู่ในสภาพปกติ แม้แต่เสียงเธอที่ทวนถามว่า ท่านเจ้าคุณให้ไปพบคุณโพธบุตรชายของท่าน ถูกแล้วค่ะ ท่านอยู่ที่ไหนจ๊ะป้า อยู่ที่ห้องกลางที่คุณขวัญยี่หวาเคยเข้าไปพบท่านค่ะ แม่แหวนตอบ ขอบใจจ้ะเดี๋ยวฉันจะไป ขวัญยี่หวาบอกแม่แหวนเสียงอ่อนหวานพร้อมกับเดินผละไปสำรวจดูความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายจากกระจกเงาบานใหญ่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง กระโปรงสีเนื้อกับเสื้อสีชมพูที่สวมนี่ก็ดีถมไปแล้วสำหรับการออกไปพบในโพธพงศธรฮึอยากรู้นักว่าผู้ชายที่มีจิตใจโหดร้ายป่าเถื่อนคนนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร หญิงสาวคิดคำหนึ่งอยู่ในใจขณะที่เตรียมตัวจะไปพบประมุขของบ้านพงศธรตามคำสั่ง ส่วนทางด้านชายหนุ่มที่ถูกเด็กสาวคิดคำหนึ่งถึงนั้นพอได้รับรู้จากท่านเจ้าคุณผู้เป็นบิดาว่าท่านได้ว่าจ้างเด็กสาวผู้หนึ่งมาเป็นพยาบาลเป็นเพื่อนสนทนายามเหงาแทนพันเพ็ญหลานสาวระหว่างที่พันเพ็ญไม่อยู่และเด็กสาวผู้นี้ชื่อขวัญยิหวาพิทยายุทธเขาก็อดที่จะแอบคิดอยู่ในใจไม่ได้ว่า ขวัญยิหวาพิทยายุทธเด็กคนนี้จะเป็นคนคนเดียวกับเด็กยี่หวาคนนั้นหรือเปล่าหนอ หากเป็นคนเดียวกันอยากรู้เหลือเกินว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรที่บุคคลซึ่งเธอต้องการรู้จักชื่อเพราะช่วยลูซี่ของเธอไว้นั้นคือในโพธพงศธร ที่เธอเกลียดจนจับใจและมั่นใจว่าเธอคงจะเกลียดยิ่งขึ้นถ้าได้เห็นรูปร่างหน้าตาของนายโพธ เด็กที่เจ้าคุณพ่อจ้างไว้นี่คงเป็นพยาบาลกระมังครับโพธเลียบเคียงถามเจ้าคุณบิดาของเขาซึ่งถ้าหากท่านตอบรับว่าใช่ก็แสดงว่าขวัญยี่หวาคนนี้เป็นคนละคนกับขวัญยี่หวาที่เกลียดเขาและเขารู้จักเพราะเท่าที่เขาใคร่ครวญดูเด็กสาวที่เป็นเจ้าของลูกสุนัขที่เขาช่วยชีวิตไว้นั้นจะต้องเป็นนิสิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เธอจึงพูดว่าเป็นลูกศิษย์ของหม่อมราชวงศ์หญิงโสภิตาสุดาวงศ์คนรักของเขาซึ่งต่อมานายพงศธรก็อยากมั่นใจว่าขวัญยี่หวาคนนี้เป็นคนคนเดียวกับขวัญยี่หวาที่เขาเคยรู้จักเพราะท่านเจ้าคุณได้ตอบเขาว่า ไม่ใช่หรอกลูกคุณน้อมจิตและตัวแกเองบอกว่าแกเป็นนิสิตอยู่ที่จุฬาดูเหมือนจะอยู่คณะอักษรศาสตร์ทำไมเจ้าคุณพ่อไม่จ้างพวกพยาบาลล่ะครับเขาจะได้ช่วยอาคุณเวทดูแลคุณพ่อได้ พวกพยาบาลพดาเขาเคยแนะนำมาให้พ่อเหมือนกันแต่พอแลเห็นเข้าได้พูดจาสนทนากันเข้าไม่เท่าไรพ่อก็รู้สึกรำคาญเพราะแกเตรียมวางระเบียบให้พ่อราวกับพ่อเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็แกเป็นครูพ่อแกอายุป่านนี้แล้วไม่ชอบให้เด็กคราวลูกคราวหลานมาออกกฎบังคับพ่อเคยแต่บังคับคนอื่นแต่คนที่ขุนเวทพามาคนนั้นแกเรียบร้อยถูกใจพ่อดีแต่ก็รำคาญใจเรื่องคู่รักคู่ใคร่ของแกนอกจากจะมาพูดกันครั้งละนานๆแล้วในระยะเจ็ดวันที่เด็กนั่นมาทำงานคู่รักของแกโทรศัพท์มาคุยกันกว่าร้อยครั้งกระมังพูดจบท่านก็หัวเราะชอบใจเบาๆ แล้วคนนี้ล่ะครับ พ่อถามยิ้มยิ้ม เท่าที่พ่อสังเกตดูก็ถ้าจะเป็นเด็กดีพอพ่อแลเห็นหน้าก็ถูกชะตากับแกรู้สึกเอ็นดูสงสารเลยรีบตกลงรับไว้ทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะพ่อได้รับรู้จากคุณน้อมจิตว่าแกเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่ในความอุปการะของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นเพื่อนของแม่แกแกจึงมักจะหางานทำพิเศษทำในเวลาที่มหาวิทยาลัยปิดภาคเรียนเพื่อเก็บไว้เป็นค่าศึกษาเล่าเรียนเพราะผู้ที่อุปการะแกมีฐานะไม่สู้ดีนัก พระยานิติธรรมพงศธรเล่าให้บุตรชายของท่านฟังตามที่ท่านได้รู้มาจากคุณหญิงน้อมจิต โพธยิ้มเป็นการรับรู้โดยไม่พูดว่าอะไรเท้าที่ก้าวเข้าไปในห้องอันกว้างขวางและตกแต่งไว้อย่างงดงามของขวัญยี่หวาชะงักเล็กน้อยเมื่อสายตาของเธอมองไปกระทบร่างด้านหลังของสุภาพบุรุษที่กำลังนั่งสนทนาอยู่กับประมุขของบ้านพงศธรผู้ซึ่งเป็นนายจ้างของเธอทั้งนี้ก็เพราะเธอบังเกิดความรู้สึกว่าไหล่ผึ่งกว้างด้านหลังตลอดจนช่วงคอแข็งแรงสมชายชาตรีและศีรษะได้รูปงามนี้ช่างคล้ายกับใครคนหนึ่งซึ่งเธอเคยเห็นมาแล้วขวัญยี่หวาไม่อยากคิดว่าผู้ชายที่เธอเกลียดแม้แต่ชื่อของเขาจะมีด้านหลังผึ่งผายสง่างามสมชายเช่นนี้ ผู้ชายคนนี้คงจะมาหาท่านเจ้าคุณคงเป็นแขกไม่ใช่ผู้ร้ายผู้ดีนั่นหรอก เด็กสาวคิดอยู่ในใจเสียงฝีเท้าของเธอแม้จะแผ่วเบาสักเพียงใดสุภาพบุรุษชราก็ยังได้ยินและหันมาทางเสียงนั้นพร้อมกับร้องเรียกเธอด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่า เข้ามาสิหนู สมาธิช่างดีจริง นางสาวพิทยายุทธแอบค่อนคู่สนทนาของพระยานิติธรรมพงศธรซึ่งเขายังคงนั่งตัวตรงคล้ายรูปปั้นไม่เหลียวซ้ายแลขวา มานั่งนี่สิ ท่านเจ้าคุณพูดขึ้นพร้อมกับชี้มือไปยังเก้าอี้ตัวที่อยู่เบื้องหน้าระหว่างท่านกับบุตรชายขวัญยี่หวาจึงเดินสงบเสงี่ยมไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวนั้นแล้วพอเงยหน้าขึ้นเธอก็เหลือบสายตามองปราดไปที่บุรุษซึ่งมีด้านหลังผึ่งผายงดงามคุณคุณวีรบุรุษของลูซี่ เธออุทานทักทายเขาอยู่ในใจดวงตาคู่งามเบิกกว้างกว่าปกติเล็กน้อยริมฝีปากเล็กสีชมพูเผยอน้อยๆคล้ายจะแย้มยิ้มเมื่อสบตาเขาผู้นั้นแต่แล้วในวินาทีต่อมานั้นเองประกายตาสุกใสของเธอก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกับริมฝีปากที่ค่อยปิดสนิทใบหน้าแสนสวยสงบเย็นชาจนเกือบจะกลายเป็นบึ้งตึงเมื่อได้ยินพระยานิติธรรมพงศธรบอกเธอว่า นี่คุณโพธพงศธรลูกชายของฉันหนูรู้จักเสียสิ กับโพธท่านได้บอกว่าหนูขวัญยี่หวาพิทยายุทธที่พ่อบอกโพธ ขวัญยี่หวาจำใจประนมมือขึ้นไหว้นายพงศธรหนุ่มอย่างเสียไม่ได้และแสดงทีท่าราวกับไม่เคยพบเห็นโพธมาก่อนเป็นเหตุให้โพธมองดูเธออย่างเคืองและขบขันปนกันเมื่อยกมือขึ้นรับไหว้เด็กคนนี้แปลกเมื่อกี้ทำท่าคล้ายจะยิ้มและทักด้วยแต่พอรู้ว่าเราเป็นโพธพงศธรกลับตีหน้าบึ้งเข้าใส่ราวกับเป็นศัตรูกันโกรธกันมาสักร้อยปีอยากถามนักว่าฉันไปทำอะไรให้จึงเกลียดเสียนักหนา ฮึที่แท้เขาก็คือในโพธพงศธรที่เราแสนชิงชังนั่นเองทำไมหนอเขาจึงไม่เป็นบุคคลคนละคนกับในโพธคนใจร้าย ขวัญยี่หวาคิดคำหนึ่งอย่างผิดหวังซึ่งเธอไม่เข้าใจว่าเหตุใดเธอจึงรู้สึกเช่นนั้นในครั้งแรกแต่ต่อมาเธอก็ได้ให้เหตุผลกับตัวเองว่าการที่เธอรู้สึกเช่นนั้นก็เพราะเธอไม่ต้องการได้ชื่อว่าเป็นหนี้บุญคุณของผู้ชายที่ชื่อว่าโพธพงศธร ความเงียบได้เข้าครอบครองห้องนั้นครู่หนึ่งซึ่งในที่สุดโพธก็เป็นผู้ทำลายความเงียบนั้นด้วยการพูดขึ้นว่า ผมนึกว่าขวัญยี่หวาไหนเสียอีกที่แท้ก็ขวัญยี่หวาคนที่ผมรู้จัก โพธหันมายิ้มกับเด็กสาวในตอนท้ายหลังจากที่พูดกับเจ้าคุณบิดาของเขาจบลงด้วยเขาอยากเห็นกริยาท่าทางของขวัญยี่หวาตลอดจนอยากรู้ว่าประเดี๋ยวเธอจะโต้ตอบเขาว่าอย่างไรส่วนนางสาวพิทยายุทธนั้นใบหน้าเยาว์งดงามเธอเป็นสีเข้มขึ้นจนเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินชายหนุ่มเรียกชื่อของเธอลอยๆว่าขวัญยี่หวาอย่างสนิทสนม อวดดีมาเรียกชื่อฉันเฉยๆในผู้ร้ายนี่ดูถูกฉันอย่างชัดๆเพราะเห็นว่าฉันมาอยู่ในฐานะลูกจ้างของพ่อเขานอกจากจะอวดดีดูถูกฉันแล้วยังต้องการทวงบุญคุณจากฉันอีกหากรู้ว่าผู้ชายที่ช่วยลูซี่เป็นโพธพงศธรฉันยินดีที่จะให้ลูซี่ตายไปเสียดีกว่า เด็กสาวข้างแขนเขาอยู่ในใจโดยไม่ยอมปริปากพูดอะไร อ้อรู้จักกันมาก่อนแล้วหรือพ่อไม่ยักรู้ท่านเจ้าคุณพูดพร้อมกับยิ้มอย่างใจดีโพธยิ้มแทนการตอบรับคำพลางเอ่ยขอตัวท่านเจ้าคุณบิดาของเขาว่าผมขอขึ้นไปผลัดเสื้อผ้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงมาคุยกับเจ้าคุณพ่อใหม่ ไปเถอะลูกอาบน้ำอาบท่าเสียให้สบายใจ ท่านบอกอนุญาตเขาด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความปราณีรักใคร่ ราวกับเขายังเป็นเด็กชายโพธที่น่ารักน่าเอ็นดูอยู่ฉะนั้นและพอเขาพ้นออกไปจากห้องนั้นแล้วท่านก็เอนกายพิงพนักเก้าอี้ในท่าสบายสีหน้าและแววตาของท่านแจ่มใสเมื่อพูดกับขวัญยี่หวาว่า หนูรู้ไหมว่าการกลับมาของเขาทำให้ฉันเป็นสุขเหลือเกินและฉันไม่ต้องการอะไรจากเขาอีกแล้วเมื่อเขาบอกฉันว่าเขาจะไม่จากฉันไปไหนอีกเขาจะอยู่ใกล้ๆฉัน ท่านหมายถึงคุณโพธใช่ไหมเจ้าคะ ขวัญยี่หวาจำใจกล่าวถึงโพธเพื่อเอาใจนายจ้างที่น่าสงสารของเธอสุภาพบุรุษชราพยักหน้ารับคำว่า ใช่ฉันหมายถึงเขา เออคุณโพธคงจากท่านไปเสียนานกระมังคะ เธอเลียบเคียงถามเพื่อประโยชน์บางอย่างและเพื่อเอาใจท่านเจ้าคุณด้วยเธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้ท่านพึงพอใจและมีความสุขเท่ากับการได้สนทนาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรชายสุดสวาท ถูกแล้วเขาจากฉันไปเสียนานนานเกือบสิบปีทีเดียวจนฉันเคยคิดว่าฉันอาจจะไม่ได้พบเขาอีกความจริงฉันรู้ว่าเขารักและห่วงใยฉันเขาไม่ได้ลืมฉันดังที่ใครๆเข้าใจทั้งนี้ก็เพราะฉันรู้ดีว่าเหตุใดเขาจึงไม่อาจทนอยู่ในพงศธรได้ แววตาของพระยานิติธรรมพงศธรมองไปเล็กน้อยเมื่อกล่าวในตอนท้ายและเห็นสีหน้าของเด็กสาวคู่สนทนาปรากฏรอยฉงนท่านก็หัวเราะออกมาเบาๆและพูดว่า หากหนูอยู่ในพงศธรต่อไปหนูก็จะรู้เองว่าเหตุใดโพธของฉันจึงอยากจะไปให้พ้นจากพงศธรของเขา พร้อมกันนี้ก่อนที่ขวัญยี่หวาจะพูดว่าอะไรท่านก็ได้ถามเธอขึ้นก่อนว่า เออเมื่อกี้ฉันไม่รู้เลยว่าหนูเคยรู้จักกับโพธที่ไหน ที่หัวหินเจ้าค่ะคุณโพธได้ช่วยลูกสุนัขของดิฉันไว้ให้พ้นจากการจมน้ำตาย ขวัญยี่หวาตอบตามความเป็นจริงครั้นแล้วเธอก็อยากจะเปล่งเสียงหัวเราะเยาะสุภาพบุรุษผู้เป็นนายจ้างให้สุดเสียงเมื่อได้ยินท่านพูดถึงบุตรชายของท่านด้วยน้ำเสียงที่บอกถึงความชื่นชมภาคภูมิใจว่า เขาเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยนเช่นนั้นเสมอตั้งแต่เล็กจนโตเขาชอบช่วยชีวิตมากกว่าทำลายชีวิตโดยไม่เคยคิดถึงแม้แต่ชีวิตของตนเอง เขาชอบช่วยชีวิตมากกว่าทำลายชีวิตฮึช่างน่าขำนักถ้าเช่นนั้นก็แล้วใครเล่าที่ฆ่านางยุพดีพงศธรฆ่าด้วยวิธีอันแยบยลจนกฎหมายไม่อาจที่จะเอาความผิดกับเขาได้ในเมื่อรูปคดีได้กลับกลายไปว่านางยุพดีฆ่าตัวตายตายทั้งๆที่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะพิสูจน์ถึงสาเหตุนอกเหนือไปจากการคาดคะเนเพียงว่านางพงศธรสาวผู้นั้นเป็นโรคเส้นประสาท ท่านเจ้าขาดิฉันอยากจะบอกท่านเหลือเกินว่าลูกชายของท่านคือซาตานเขาไม่ใช่เทพบุตรดังที่ท่านเข้าใจ ขวัญยี่หวาโต้ตอบอยู่ในใจส่วนริมฝีปากของเธอนั้นปิดสนิทดังนั้นเธอจึงได้ยินพระยานิติธรรมพูดถึงบุตรชายของท่านต่อไปว่าแต่นั่นแหละเด็กเอ๋ยคนเราบางคนน่ะถึงชาตินี้จะไม่ได้สร้างบาปเขาก็อาจมีกรรมที่จะต้องรับอันเป็นกรรมที่เขาเรียกกันว่ากรรมเก่าโพธของฉันก็เช่นเดียวกันเขาเป็นพงศธรที่ฉันภาคภูมิใจเสมอมาในความเป็นคนดีของเขาซึ่งอาจไม่มีใครแลเห็นแต่ฉันแลเห็นและเข้าใจเขา ท่านพูดคล้ายกับว่าคุณโพธมีเคราะห์กรรมอะไรบางอย่างท่านหมายถึงเช่นนี้ใช่ไหมเจ้าคะ ขวัญยิวาแกล้งถามอย่างแปลกใจสงสัยราวกับว่าเธอไม่เคยรู้เรื่องอื้อฉาวในอดีตของโพธพงศธร ถูกแล้วหนูโพธเขามีเคราะห์กรรมอันเป็นกรรมเก่าดังที่ฉันได้พูดถึงมันเมื่อครู่นี้ท่านรับคำเสียงเศร้า เอ๊ะคุณโพธมีกรรมอะไรเจ้าคะ เรื่องยืดยาววันหลังฉันจะเล่าให้หนูฟังวันนี้หนูเหนื่อยเหนื่อยควรจะได้พักผ่อนเสียบ้างไปเถอะฉันอนุญาต พระยานิติธรรมพงศธรยังไม่ยอมเปิดเผยอะไรเกี่ยวกับบุตรชายของท่านให้ขวัญยี่หวาฟังพร้อมกันนี้ท่านก็ได้อนุญาตให้เด็กสาวไปพักผ่อนอย่างใจดีซึ่งเธอต้องกระทำตามทั้งที่อยากจะได้รู้เรื่องราวบางอย่างของคนที่เธอชิงชังจากบิดาผู้ให้กำเนิดของเขา วันหนึ่งหรอกฉันจะต้องรู้เรื่องราวต่างๆอย่างละเอียดและหากฉันพิสูจน์ได้ว่าในโพธฆ่าเมียของเขาตามที่ฉันมั่นใจเขาก็ควรที่จะได้รับกรรมจากการกระทำนั้นตามกฎหมายเด็กสาวบอกกับตนเองขณะที่เธอกลับมาห้องพักของเธอ เจ็ดวันที่ผ่านไปในพงศธรขวัญยี่หวาพยายามอย่างยิ่งที่จะหลีกเลี่ยงการพบกันตามลำพังกับโพธทายาทของพระยานิติธรรมพงศธรนายจ้างของเธอแต่จะอย่างไรก็ตามในเวลาอาหารค่ำของทุกวันเธอจะต้องพบเขาที่โต๊ะอาหารเพราะท่านเจ้าคุณได้ให้เกียรติเธอเสมอลูกหลานคนหนึ่งของท่าน ในวันสองวันแรกขวัญยี่หวาได้รับการเอาใจใส่ชวนสนทนาจากโพธเมื่อร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแต่ต่อมาดูเหมือนเขาจะเลิกสนใจเอาใจใส่เธอซึ่งขวัญยี่หวาเดาว่าทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะเขาได้รับการตอบแทนอันปั้นปึ่งเย็นชาจากเธอนั่นเองคนที่ผ่านโลกมามากและเฉลียวฉลาดอย่างเขา ย่อมจะต้องอ่านกริยาท่าทางที่แสดงออกมาอย่างเปิดเผยของเธอออกว่าต้องการเป็นมิตรกับเขาหรือไม่การไม่สนใจเอาใจใส่ต่อเธอของเขานี้ได้สร้างความพึงพอใจให้กับขวัญยี่หวาเพราะเธอต้องการจะเป็นผู้สนใจอะไรๆเกี่ยวกับตัวเขาผู้เดียวโดยไม่ให้เขาหรือผู้ใดล่วงรู้ถึงการสนใจอันเร้นลับที่เธอมีต่อโพธพงศธร บ่ายวันนี้พอพระยานิติธรรมพงศธรพักผ่อนแล้วขวัญยี่หวาก็เดินเลี่ยงไปยังห้องพักของแม่แหวนซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของพงศธรเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของโพธและท่านเจ้าคุณฉะนั้นแม่แหวนจึงมีฐานะเหนือคนใช้ทุกคนในพงศธร และดูเหมือนคนใช้ทุกคนจะเกรงนางแหวนอยู่ไม่ใช่น้อยในสายตาของขวัญยี่หวาผู้มาใหม่ ป้าทำอะไรจ๊ะฉันช่วยด้วยคน เด็กสาวถามและบอกเสียงอ่อนหวานพลางทรุดตัวลงนั่งพับเพียบเรียบร้อยเบื้องหน้าผู้เกิดก่อนแม่แหวนจึงมองดูผู้พูดอย่างเอ็นดู เตรียมเจียนใบตองไว้ห่อของใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ ป้าให้ฉันช่วยบ้างสิจ๊ะแม้ถ้าจะใส่หลายองค์เจียนซะเยอะแยะทีเดียวใส่ยี่สิบสององค์ค่ะทั้งของคาวของหวานก็ยี่สิบสี่เผื่อเสียหายอีกดิฉันเลยต้องเจียนไว้ห้าสิบและเจียนครบแล้วค่ะ แม่แหวนตอบยิ้มยิ้ม งั้นฉันก็ไม่ได้ช่วยป้าสิจ๊ะเสียดายจริงเธอบ่นเบาๆในตอนท้ายด้วยกริยาอันน่ารัก ค่ะ แม่แหวนรับคำแล้วก็เอ่ยถามเด็กสาวว่า ท่านเจ้าคุณถ้าจะหลับแล้วกระมังคะ จ้ะฉันอยู่เฉยๆเลยรำคาญอ้อฉันลืมถามป้าไปว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไรจ๊ะจึงใส่บาตรมากกว่าปกติทุกวันดูเหมือนจะใส่เพียงห้าองค์ ขวัญยิหวาถามเป็นการชวนสนทนาและคำถามประโยคนี้ของเธอทำให้ใบหน้าของหญิงผู้มีอายุหมองลงจนขวัญยิหวาสังเกตเห็น พร้อมกันนี้แม่แหวนก็ได้ตอบด้วยเสียงเบาแผ่วว่า พรุ่งนี้เป็นวันที่ห้ามีนาคมซึ่งเป็นวัน วันที่คุณยุพดีเธอเสียค่ะ ทุกปีจึงใส่บาตรให้เธอเท่าอายุ ปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วหากเธอมีชีวิตอยู่ก็อายุได้สามสิบพอดี คุณยุพดีป้าหมายถึงภรรยาคุณโพธใช่ไหมจ๊ะเด็กสาวถาม ใช่ค่ะ เฮ้อ ดิฉันนึกถึงเธอไม่หายคุณยุพดีเธออ่อนหวานน่ารักคล้ายๆคุณเธอเห็นดิฉันทำอะไรก็มักจะมาถามมาช่วยเหมือนคุณไม่เคยถือเนื้อถือตัวว่าเป็นนายเป็นสะใภ้ของท่านเจ้าคุณท่าน แม่แหวนพูดซุ้มเสียงเครือป้าถ้าจะรักคุณยุพดีขวัญยิหวาเดาถามยิ้มยิ้ม ไม่เพียงแต่ดิฉันเท่านั้นหรอกค่ะที่รักทุกคนในพงศธรรักเธอทั้งนั้นแหละค่ะหากจะยกเว้นก็พวกที่ตึกเล็กเพราะเป็นสะใภ้ด้วยกันย่อมจะคอยชิงดีชิงเด่นกันค่ะแต่คุณยุพดีเธอไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยก็เลยราข้อไปเองเพราะตบมืออยู่ข้างเดียวมันย่อมไม่ดังจริงไหมคะ แม่แหวนแย้มพรายให้ขวัญยี่หวาฟังเพราะมีอะไรหลายอย่างในตัวของเด็กสาวทำให้แม่แหวนรักเอ็นดูและไว้เนื้อเชื่อใจเธอพอที่จะเล่าอะไรอะไรภายในพงศธรให้เธอฟังพวกที่ตึกเล็กภรรยาของคุณพศพี่ชายของคุณโพธหรือจ๊ะ ค่ะพูดถึงคุณยุพดีนี่เธอสวยไหมฉันอยากเห็นเหลือเกินรูปถ่ายของเธอไม่มีบ้างเลยหรือจ๊ะ ขวัญยี่หวาถาม คุณยุพดีเธอสวยมากค่ะแต่ ผู้เกิดก่อนชะงักไว้แค่คำว่าแต่พร้อมกับมองดูหญิงสาวที่นั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่เบื้องหน้าหล่อนอย่างพินิจพิจารณา แต่อะไรจ๊ะป้า นางสาวพิทยายุทธถามอย่างสงสัย แต่เธอก็สวยน่ารักน้อยกว่าคุณค่ะแม่แหวนตอบตรงๆตามสายตาและความรู้สึกของหล่อนอันเป็นเหตุให้เด็กสาวมีใบหน้าเป็นสีชมพูระเรื่อเมื่อถูกชมซึ่งซึ่งหน้า ป้าพูดอย่างนี้หากคุณยุพดียังมีชีวิตอยู่เธอก็น้อยใจแย่สิจ๊ะ ป้าว่ารักเธอแต่ทำไมว่าคนอื่นดีกว่าเธอล่ะจ๊ะ เธอพูดแก้ขวยเขิน ดิฉันพูดตามความจริงค่ะคุณขวัญยี่หวาเป็นเด็กที่สวยและน่ารักมากค่ะ แม่แหวนย้ำป้ายังไม่ได้บอกฉันเลยจ้ะว่ารูปถ่ายของคุณยุพดีมีอยู่ที่ไหนบ้างทำอย่างไรฉันจึงจะได้แลเห็นเธอเป็นบุญตา ขวัญยี่หวาวกเข้าหาเรื่องเดิมเสีย รูปถ่ายของเธอไม่มีที่จะให้คุณขวัญยี่หวาได้เห็นหรอกค่ะเพราะคุณโพธได้เก็บไว้ในห้องของคุณยุพดีหมดค่ะแล้วก็ปิดตาย คุณโพธของป้าคงเกลียดคุณยุพดีมากสินะจ๊ะจึงไม่ต้องการเห็นแม้แต่ภาพของคุณยุพดีเด็กสาวถามเรื่อยๆแม่แหวนรีบขานเสียงหลง ใครบอกคุณขวัญยี่หวากันคะว่าคุณโพธเธอเกลียดคุณยุพดีโธ่เธอรักของเธอออกค่ะ หากรักคุณโพธก็คงฆ่าคุณยุพดีไม่ลงสิจ๊ะนี่ฉันรู้มาว่า โอ้ คุณขวัญยี่หวาคะอย่าพูดเช่นนี้อีกค่ะสงสารคุณโพธเธอเถิดเธอไม่ได้ฆ่าคุณยุพดีหรอกค่ะดิฉันรู้ดีข่าวที่คุณรู้มาไม่เป็นความจริงโปรดเชื่อดิฉันหญิงมีอายุละล่ำละลักห้ามเสียงสั่นใบหน้าของหล่อนซีดเผือดเหลียวซ้ายแลขวาไปรอบๆบริเวณนั้นอย่างเกรงว่าจะมีผู้ใดมาได้ยินคำพูดของขวัญยี่หวาเข้ากริยาท่าทางของแม่แหวนได้สร้างความแปลกใจสงสัยให้กับขวัญยี่หวาไม่น้อยแต่เธอก็ฉลาดพูดที่จะไม่ซักถามอะไรแม่แหวนในเวลานี้นอกจากจะกล่าวขอโทษว่า ฉันขอโทษจ้ะป้าที่รู้อะไรมาก็พูดไปตามนั้น คุณขวัญยี่หวาไม่จำเป็นต้องมาขอโทษขอโพยดิฉันหรอกค่ะดิฉันอยากจะขอร้องคุณแต่เพียงว่ากรุณาอย่าพูดเรื่องทำนองนี้ให้คุณโพธเธอได้ยินเพราะมันจะเพิ่มความทุกข์ระทมให้เธอยิ่งขึ้นค่ะ ในเมื่อทุกวันนี้เธอก็มีความทุกข์ทับถมอยู่แล้ว แม่แหวนขอร้องเสียงอ่อนหวานทั้งมองดูขวัญยี่หวาด้วยสายตาวิงวอนเด็กสาวจึงจำต้องรับคำว่า จะฉันจะไม่พูดอะไรอีก ทั้งๆที่เธอได้โต้ตอบหญิงมีอายุผู้ภักดีต่อนายพงศธรหนุ่มอยู่ในใจว่า ป้าจ๋าฉันเสียใจเหลือเกินที่ฉันจะขอบอกป้าว่าสิ่งใดก็ตามที่ทำให้โพธพงศธรเจ็บช้ำปวดร้าวได้ละก็ฉันขวัญยี่หวาพิทยายุทธจะต้องกระทำทันทีคนใจโหดอย่างในโพธไม่มีวันที่จะได้รับการให้อภัยจากฉันฉันฉันเกลียดเขาเหลือเกินป้ารู้ไหมฉันเกลียดมานานแล้วเมื่อเขาหลุดพ้นจากอาญาของบ้านเมืองฉันก็เฝ้าภาวนาให้เขาต้องอาญาของสวรรค์ เสียงกริ่งโทรศัพท์ที่ดังกังวานขึ้นเป็นเหตุให้ร่างที่นอนเหยียดยาวอยู่บนเก้าอี้นอนขยับลุกขึ้นนั่งมองไปรอบๆบริเวณห้องนั้นครั้นเห็นไม่มีผู้ใดเขาจึงลุกขึ้นเดินไปรับโทรศัพท์นั้นด้วยตนเองหลังจากที่พูดจาไต่ถามไปสองสามประโยคเขาก็รู้ความประสงค์ของผู้ที่พูดสายมาดังนั้นโพธจึงสอดสายสายตามองหาเด็กรับใช้เพื่อให้ไปตามขวัญยี่หวาแต่ยังไม่ทันที่โพธจะใช้ใครเด็กสาวที่เขาต้องการพบก็เดินผ่านหน้าห้องนี้ไปพอดีเขาจึงเรียกเธอไว้และบอกว่า ขวัญยี่หวามีคนโทรศัพท์มาขอพูดกับเธอ พูดจบเขาก็เดินไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมโดยไม่สนใจต่อกริยาที่บอกว่าอึดอัดไม่พอใจที่เขายังอยู่ในห้องนั้นขณะที่เธอพูดโทรศัพท์ของเธออยู่ และความไม่พอใจนั้นดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเมื่อเธอพูดจบแล้วและเตรียมจะเดินออกไปแต่กลับถูกชายหนุ่มที่เธอชิงชังเรียกไว้คล้ายออกคำสั่งและบังคับว่า เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปฉันมีอะไรจะพูดด้วยเชิญเธอนั่งก่อนสิ เขาชี้ไปที่เก้าอี้ตัวซึ่งอยู่ตรงข้ามเขาขวัญยี่หวาจึงกระแทกตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตัวนั้นแล้วก็ถามเขาด้วยท่าทางปั้นปึงว่า คุณโพธมีเรื่องอะไรจะพูดกับดิฉันไม่ทราบ ฉันอยากรู้ว่าผู้ชายที่โทรศัพท์มาหาเธอเมื่อกี้นี้เป็นใคร โพธตั้งปัญหาถามเป็นการตอบ